เดี๋ยวว่าต้องจัดเย็นตาโฟสักถ้วยด้วย เอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้ย <laughs> ไปแล้วไปแล้วโอ้ยแรงดีเนาะ โอ้ฟิตฟิต ฟิตครับฟิต มาเรื่องก็ฟิตครับ แต่ไฟมันหมดครับไฟไม่มี เออ ก้อยก้อยก้อย ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยวครับ โอ้
เป็นแล้วไป
วันนี้กินเย็นตาโฟครับมีแคบหมู
กูไม่
ครับ
ครับเนี่ย
ครับ
บาเรืองกินข้าวเหนียวครับไม่รู้กินอะไร
ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียว
ก็เลยว่า
ไปแล้วผู้พูดบ้าง
ครับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ
รอก้อยครับรอก้อย
เอาผู้พี่ไปพี่
ผมเลยบ่อยากว่า
ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ
รอก้อยครับผมวันนี้เดี๋ยว
รอก้อยนะครับมันมาครับ
แล้วไปทั้งพุ่นไปเลยเอาทั้งพี่ไปพี่
ครับ
นี่ครับ
อืม
อร่อยไหมครับผม
อร่อยครับ
ต้องมาลองครับร้านนี้ต้องมาลองครับผม
รสใหญ่รสใหญ่
ปาวิเชียนเขากินนี่ครับผมสุขภาพดีโอ้
ครับผมกินเสาวรสครับ
ยสุขภาพดีนะ
น่ารักจริงเนาะกินเสาวรสนี่เนาะน่ารักน่ารัก
ต้องมาปั่นทุกวันครับ
ชื่อเพาะกระทกโลกไม่น่าไม่เพาะเลย
<laughs> ใช่ <laughs>